วันนี้ ดิฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่จะต้องแก้รัฐธรรมนูญโดยที่คณะรัฐมนตรีได้เสนอมาว่าให้เพิ่มข้อความในวรรค 5 จากเดิมนะคะให้อำนาจในการออกกฎหมายลูกที่จะแยกประเภทเอกสารสัญญาซึ่งถ้อยคำอื่นๆก็ยังคงและรักษาไว้ที่เพื่อให้อำนาจในการถ่วงดุลต่อรัฐสภาเหมือนในฉบับของปี 2550 ดิฉันจึงขอสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรี แต่ก็ขออนุญาตท่านประธานนะคะว่านอกจากกฎหมายลูกที่เราจะต้องเร่งออกซึ่งดิฉันเชื่อว่าถ้าสภาแห่งนี้ ยอมรับที่จะให้มีการแก้ไขมาตรา 190 ในอีกไม่นานเราก็คงจะมีกฎหมายลูกแต่เพียงแค่มีกฎหมายลูกที่แยกประเภทเอกสารสัญญาเท่านั้นยังไม่เพียงพอหรอกค่ะที่จะให้รัฐสภาของเราดำเนินการได้ตามเจตนารมณ์ของรัฐสภาดิฉันคิดว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องมีคณะกรรมาธิการร่วมสองสภาที่จะอนุญาตให้ทั้งสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมกันดำเนินงานพิจารณาเอกสารสัญญาหรือซักถามข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารงานของรัฐบาลนะคะในสหรัฐอเมริกาเองเขาก็มีสองสภาร่วมระหว่างวุฒิสภาและผู้แทนราษฎรและในกรณีที่เป็นเอกสารสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการค้าก็จะมีคณะกรรมการพิเศษที่จะพิจารณาเรื่องนี้และเช่นเดียวกับประเทศออสเตรเลียนะคะเขาก็มีคณะกรรมการร่วมที่จะปฏิบัติหน้าที่คอยพิจารณาเอกสารสัญญาก่อนเสนอเข้าสู่สภาทำงานตลอดทั้งปีและในกรณีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าเสรีก็มีสภาที่ปรึกษาที่ส่วนงานของรัฐบาลจะต้องขอคำแนะนำจากกรรมาธิการชุดนี้สุดท้ายดิฉันขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมของคณะรัฐมนตรีเพราะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตรัฐสภาแห่งนี้จะได้ร่วมกันพิจารณาออกกฎหมายลูกเพื่อแก้ไขปัญหาการพิจารณาเอกสารสัญญาของสภาค่ะขอบคุณค่ะ